สวัสดีครับ ขอนำเสนอ Preview หลักสูตร สร้างความสำเร็จด้วยการลงมือปฏิบัติ Getting Done หลายคนครับมีความฝัน มีเป้าหมาย มีสิ่งที่ต้องการความสำเร็จ เพียงแค่อะไรทำให้เราไม่สำเร็จ หากท่านถามคำถามนี้ หลักสูตรนี้น่าสนใจครับ แต่หากท่านไม่ได้สนใจว่าจะทำให้สำเร็จอย่างไร เพราะท่านรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ เป้าหมายนี้มันยาก หลักสูตรนี้ไม่เหมาะครับ หลักสูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่อยากสร้างความสำเร็จให้ตัวเอง โดยเชื่อมั่นว่าท่านทำได้ครับ แน่นอนครับ สิ่งที่เป็นปัญหาอุปสรรคในเนื้อหาของหลักสูตรจะบอกว่ามีอะไรบ้างที่ท่านติดอยู่ครับ ท่านสำรวจตัวเองด้วยเครื่องมือตัวนั้นครับ ความเชื่อข้อจำกัด inner voice การที่ตัวเองรู้สึกว่ายังไม่พร้อมคำพูดต่างๆที่มาบั่นทอนกำลังใจ หากท่านรู้ตัวเอง หลักสูตรจะช่วยเสริมให้ท่านครับว่าแล้วจะดึงศักยภาพตัวเองอย่างไร มีอะไรบ้างครับที่ท่านหลงลืมไปว่าอยู่ในตัวท่านล่ะครับ ที่จะทำให้ท่านนำออกมาสู่ความสำเร็จได้ หลักสูตรจะค่อยๆทำให้ท่านได้หยิบสิ่งต่างๆออกมาบนสไตล์ท่าน และทำให้ท่านมีสภาวะเชิงบวกกับสถานการณ์เชิงลบ ท่านมี Growth Mindset จากเดิมที่ Fixed Mindset กับเรื่องนั้นอยู่ ท่านมีแนวทางปฏิบัติด้วยการพัฒนาทักษะต่างๆ เพื่อสร้างความสำเร็จบนเป้าหมายของตัวเอง หลักสูตร Getting Done เหมาะสำหรับคนที่อยากทำให้เป้าหมายสำเร็จครับ